มาแล้วมาแล้ว
ทำเป็นตื่นตูมอะมันโหลดฉากเยอะเพราะว่า
เออ
map มันใหญ่ไงเนี่ยก็คือ map camping ของเรานะคะ
อ๋อ
quest ของเรานะคะหนึ่งคือล่าผีด้วย crucifix นะคะหรือว่าไม้กางเขนเนาะแล้วก็เราจะตรวจจับพลังของผีนะคะด้วย EMF จากนั้นเนี่ยเราจะทำให้ค่าสติของพวกเราลดเหลือ 25% นะครับ
ฟ้าผ่าหนักมาก
ช่วงนี้ฝนตกหนักนะ
แน่นอนฟ้าผ่าในชีวิตจริง
ในนี้แหละในนี้แหละ
ไม่ใช่ในเกม
โอเคงั้นแป้งจะเอาเป็น EMF ไปนะคะผมแล้วก็จะเอาเป็นหนังสือกับไฟฉายนะ
หนูเอากล้องถ่ายรูปไปค่ะกล้อง
มืดมากอะดูดิแป้งบอกแล้วว่ายิ่งฝนตกมันยิ่งทำให้เราหาผีได้ยากขึ้นเพราะว่าเสียงเนี่ยเสียงฝนคือมันแบบปิดกั้น
มันป๊อปแปะมันป๊อปแปะ
มันตกแบบไม่มีอะไรกั้น
แล้วมันดูไอ้นี่ Ghost Orb ยากมากเลยอ่ะเพราะมันฝนตกอ่ะ
ใช่เขาว่ากันว่าค่ายลูกเสือนี้เนี่ยเป็นค่ายลูกเสือที่มีเด็กตายหลายคนมากเลยนะคะและแป้งคิดว่าผีที่อยู่ในนี้อาจเป็นผีเด็กก็ได้นะ
หนูว่าเป็นไปได้ที่จะเกิดข้างหน้านะเพราะว่าหนูได้ยินเสียงมันนิดๆหน่อยๆอ่ะตอนที่หนูเดินอยู่ข้างหน้า
มีไหม เอ้ยไปดูห้องน้ำหรือยัง
ดูให้
เออ
ห้องน้ำ
แล้ว
ยังไม่ดูห้องน้ำเลย
ตรงเครื่องปั่นไฟเก่าอะ
ห้องน้ำหน้าห้องน้ำข้างหน้า
เนี่ยๆๆตรงเนี้ยตรงเนี้ย
นี่ตรงเนี้ยตรงนี้มันมีเสียงอ่ะตรงนี้เลยเนี่ย
เฮ้ยมีคนเปิดน้ำทิ้งไว้
ฮะ
มันเลยอ่ะ
น้ำดำหรือเปล่า
นี่ๆๆตรงนี้ตรงนี้แก เปิดน้ำตรงนี้ทิ้งไว้
ดำไหม
เฮ้ยตรงนี้
เฮ้ยเอีย
EMF ขึ้น
อุ้ยมีน้ำแบบนี้ด้วยเหรอ
เออ
อาบน้ำทำไมอ่ะพี่แจงออกมา
มันสกปรก
เสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย EMF ขึ้น 2
ประตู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 
แหม่เดินหาตั้งงาน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยในห้องนี้ในห้องนี้ในห้องนี้เฮ้ยมัน
โอ้
เฮ้ยอะไรอะไร
ออกแล้วมันออกแล้วมันออกแล้วว้าย
เฮ้ยออกมาก่อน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 
อ๋อไม่ได้แล้วไอ้ปัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันออกมามันออกมาจริงๆ
ไหนมันตามใครมันตามใคร
ตามไปปัง
ปังปังปังออกมาได้ปังออกมาได้ประตูยังไม่ปิดประตูยังไม่ปิดออกมาโอเคถ้าอย่างนั้นตอนนี้แป้งวางสมุดไปเรียบร้อยแล้วเราจะพูดคุยกับเขานะคะแล้วก็เอาเกลือไปโรยด้วยนะทุกคน
คือตอนนี้หนูกำลังสงสัยว่ามันจะอยู่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาห้องน้ำอ่ะเพราะว่าหนูเดินเข้าไปในห้องน้ำฝั่งขวาแล้วกล้องหนูอ่ะมันเบลอเลยเว้ยเจ้คือกล้องวิดีโอใช้ไม่ได้เลยอ่ะ
เห็นหน้าโรคจิตไหม มันเบลอเพราะว่ามันกำลังปรากฏตัวไง
ใช่งั้นหนูคิดว่าอาจจะอยู่อีกฝั่งนึงด้วยงั้นหนูเอาไปด้วย
เอา crucifix ไปด้วยดีกว่าเพื่อความปลอดภัยสิ What do you want? Talk to me. อย่าเปิดไฟ
ที่ชุมหมอก
อย่าเปิดไฟ
เฮ้ยมีนิ้วมือนิ้วมืออยู่ตรงประตู
เฮ้ยเฮ้ยมีจริงมีจริง
โอเคโอเคโอเค
นี่ไงมันแอบดันประตูดูห้องน้ำหญิง
ก็ว่าอยู่ได้ยินเสียงกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กตรงประตูถ่ายรูปยังถ่ายรูปยัง
โหโรคจิต ยังเลยพี่ไปเอากล้องก่อน
What do you want?
เนี่ยพี่เอากล้องมาแล้ว
ประตูบานสองพี่ประตูบานที่เปิดอยู่
Show yourself. ตอนนี้เราได้ติดตั้ง DOTS ไปแล้วนะคะ DOTS จะสามารถช่วยให้เราเห็นผีที่วิ่งผ่านไปผ่านมาได้ มันจะตรวจจับได้ดีมากนะ ตอนนี้เราปล่อยให้จุ๊บแจงและปรางนะคะ เข้าไปเผชิญหน้ากับผี
ครับ
ขอบคุณมากพี่
ส่วนเซนเซอร์นะคะ เราไม่ได้ติด motion sensor เห็นไหม
Show yourself.
ถ้าเพื่อนๆเห็นเนี่ย จุดๆ เห็นปะคะ ตรงจุดๆ เนี่ยก็คือเป็นจุดที่เพื่อนเราอยู่นะ แป้งอยู่บนรถกับ
Where are you?
นี่กับพี่กิต
แย่
Where are you?
ตรงนี้มีห้องเก็บของด้วย
Where are you?
ตอนนี้หลักฐานเราได้อะไรมาแล้วครับพี่กิต
มันกุกกิ๊กนะมันกุกกิ๊ก
Finger เป็น
What do you want?
Fingerprint อย่างเดียว
ใช่ finger เปล่า
ถ้า fingerprint อย่างเดียว
Q in Y Gamer
เป็น Phantom Poltergeist Banshee Jinn Demon Hantu Goryo เหรอตอนนี้เราจะเริ่มการ
พี่เข้ามากันยัง
หาผีทั้งหมด2ทางเลยนะคะเพราะแป้งว่าทางเดียวไม่พอไฟมันดับอ่ะแป้งขอไปเปิดไฟก่อนนะ
พี่เข้ามากันยัง
เข้ามาตั้งนานแล้ว
เข้ามาแล้ว
เอ๊ะทำไมไฟดอทมันกระพริบอ่ะ
ตอนนี้ห้องน้ำชายห้องน้ำหญิง
Are you
Where are you?
สวนกัน
Talk to me เฮ้ยมันเหยียบเกลือเฮ้ยดอทใช่ไหมน่ะอ๋อรอยเท้า
What do you want?
ใช่ไหมใช่ไหมมีดอทไหมว้ายมา
เฮ้ยออก
เอาผีออกเอา
สวยแล้ว
มันล็อกประตูอ่ะ
ปิดไฟก่อนไม่ต้องเข้ามา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันตามหลังฉันมันตามหลังฉันตาย
ไม่เข้ามา
จุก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 พี่แดงจุก
แจงตายแน่ ของหายเบิดของหายเบิดเด้อของหายเบิด
อย่าเปิดไฟดิอย่าเปิดไฟจุก
ปิด
มันมองไม่
จุกจุก
ไฟปิดไฟปิดไฟเดินเดินเรื่อยๆเดินเรื่อยๆเดิน
เห็นน่ะ
ตามหนูมาตามหนูมาตามหนูมาเห็นไฟหนูปะตามหนูมาตามหนูมาตรงมาตรงมาตามมาตามมาตามมา
เรื่อยๆ เปิดประตูเหรอปางมันเปิดประตูเหรอ
ตามมาตามมาเจ๊แจงตามมาตามหนูมา
ผี
ตามยังไงตาม
หนูพาจุกหนูพาจุก
หยุดล่าแล้วผีหยุดล่าแล้ว
ยังไงมันเปิดได้เปล่ามันเปิดได้เปล่า
หนูพาจุก ยังไม่ได้ยังไม่ได้ยังไม่ได้
เปิดได้แล้วเปิดได้แล้วมานี่เดินตามมาเดินตามมา
พาจุกพาจุก
เห็นไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เดิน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 ตอนนี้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 นี่
สติแจงอะไม่เหลือแล้วตอนเนี้ยแจงว่าสติไม่มี
ได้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 
ไปกินยาก่อนไปกินยาก่อน
ไม่หนูจะคุยกับมันหนูโคตรโหด
เฮ้ย
หนูโคตรโหดกระโดดถีบ
เอาอะ
เอ้ยสติเราก็ยังเหลือกันเยอะนะ30กว่าหมดเลยนะ40
กราฟดิ
Where are you
คือตัวนี้มันออกน้อยมันออกน้อย
ทำไมพี่กิมมีสติเยอะสุดเลยอะ
เอาก็ผมออกมาปุ๊บผีก็ปิดประตูทีมันก็ไล่ล่าพวกคุณ
Talk to me
ปอพี่ว่าเราต้อ
มัน
Give us a sign
ง จุกมันแล้วเราถ่ายรูปดีกว่าพี่ว่า
โอเคพี่
มันเดินไม่เร็วนะ Talk to me
กรีดร้อง เป็นโอเปร่า
Give us a sign What do you want
ออกมา ยังไงยังไง
คือพอหนูบอกให้มัน give us a sign มันเปิดน้ำใส่หน้าหนูเลยเว้ย
เฮ้ยมันเปิดน้ำใส่หน้าปางจริงด้วยอะ
อาบน้ำแล้วสบายตัว
โอ้
ว้าว
ว้าว
ว้าวพี่กิตดูมีความสุขนะ
อีโรติกอะ
พี่กิตใจเกเรนะ
เดี๋ยวนะ EMF มันดังอะ
ตล กอ่ะ
EMF มันดัง
เท่าไหร่เท่าไหร่
ตังเท่าไหร่
เอากำลังถูหลังอยู่เลยผีมาแล้วเหรอ
ฮะปางตายแล้วเหรอ
ไม่ตาย
อยู่ฝั่งนี้แหละอยู่ฝั่งนี้แหละ เราต้องยืนกับมันให้ได้นานๆอ่ะ ท้าทายเอ้ยมัน โอ้โห
ฮัลโหล
รอยเท้าอีกแล้วรอยเท้าอีกแล้วครับโผล่มาเมื่อไหร่ปาไม้กางเขนอัดหน้าเมื่อนั้น
เออคนจริง
ใครไม่อัดแป้งอัดอ่ะอ้าวเอาเด
Where are you
เราได้แค่หนึ่งอย่างปะตอนนี้
ได้แค่ fingerprint เองอะ
ใช่มันหายากมาก โฟนออฟนี่มันไม่มีเลยหรือ
เดี๋ยวดูขอไปหา ghost orb อีกรอบนึง
หรือว่ามันเหนียวตัวหรือเปล่า
หรือว่า อยู่ห้องข้างในมันมีห้องข้างในอีกห้องนึงนะ
ข้างในเหรอ
ห้องเก็บของอะ
ตรงนี้อะนะ มันไม่น่าเรียกห้องได้เรียกซอกได้ไหมอะ
มันอาจจะแบบเนี่ยมันอาจจะตรงเนี้ยจะแป้งดูนะเฮ้ยตรงนี้มันฟีดนี่
ฮะ
ฮะ
เอ้า freezing freezing
ตรงไหนตรงไหน
จริงเหรอ โอ้จริงมีควันออกปาก
ตรงไหนอะ
ห้องหลังห้องหลังห้องหลังห้องน้ำเนี่ย
ข้างหลังห้องน้ำ
มันเป็นผีโรคจิตจริงๆด้วยเนี่ยเห็นป้าห้องน้ำตรงเนี้ยมันเป็นที่อาบน้ำพอดีมันปีนแล้วมันก็ตกมาคอหักตาย
เมื่อกี้ก็เข้ามามันยังไม่ฟีดเลย
เฮ้ย
Where are you?
เฮ้ยอันนี้ฟีดอันนี้ฟีดอันนี้ฟีด มีควันมี ควัน
What do you want?
เอาทุกคนเอา สมุดมาวางหน่อยเอาสมุดมาวางตรงนี้หน่อยครับเราเอาของมาวางดู
Where are you?
พี่มันคากทุย
ผีแกงนี่ว่า
ตอนนี้มันเป็น Demon หานตู่แล้วก็จินนะ Demon เนี่ยจะขาดเป็น Ghost Writing ค่ะ หานตู่เนี่ยจะขาดเป็น Ghost Orb ค่ะส่วนจินเนี่ย จะขาดเป็น EMF 5 ค่ะ
ตอนนี้เจ๊ถือ EMF อยู่นะ ถ้าเอ้ย EMF 2 EMF 2
เดี๋ยวไปเอาหนังสือมาก่อน
แสดงว่ามันเปิดน้ำมันเปิดน้ำ ฝั่งนี้เปิ
EMF ค่ะ EMF
ดน้ำฝั่งซ้ายครับเปิดน้ำฝั่งซ้าย
แสดงมันเดินทั้งสองห้องเลยเหรอ
มันเหมือนมันเดินทะลุอ่ะ เฮ้ย
โอ้
ออก
มันออกมันออก
ย
เอา
มันออกมันออก
กำลังเดินมาเก็บของเฮ้ยประตูยังเปิดอยู่นะประตูยังเปิดอยู่
ไม่
พี่กิดง้างไว้พี่กิดง้างไว้
มันแค่ห่วงเพราะเมื่อกี้หนูเข้าไปในห้องมัน
เป็นผีที่น่ารำคาญมากออกก็ไม่ออกอะไรก็ไม่อะไรเลย
เฮ้ยมัน crucifix เอาแล้วนะคะ มันกินง่ำๆสองอันเลยอะ
โอเค crucifix
อุ้ย
ออกแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
ทำงานแล้ว
เอาเจ๊ไปทางนู้นไปทางนู้นไปทาง
EMF 4
ทำงาน
นู้นไปทางนู้นไป
EMF
แล้ว
ทางนู้นไปทางนู้น
4
ตรงไปเจ๊
มันปิดประตูแล้ว
ตรงไปตรงไป
ปางปางปางมันอยู่ไหน
หลังเจ๊หลังเจ๊
อ้าว
แป้งโดนแล้วแป้งโดนแล้ว
Oh my god โอ้โห
อือ
มันบีบ
แผน
มันทำท่าบีบด้วย
โยน crucifix แผนโยน crucifix เจ๊ไปไหนแล้วอะ
ก็เจ๊ไม่หามันไม่เจอตอนแรกนึกว่าอยู่หลังปางไงพอหันมาอีกทีอ้าวอยู่หลังเจ๊ดีกว่า
ไม่
โอ้
ปาง
แม่มอง
ปางต้องทำแผนเจ้ให้สำเร็จให้ได้
ได้
พี่ถ่ายรูป
แผนโยน crucifix ใส่หน้ามัน
ได้ได้ออกอีกแล้วออกอีกแล้ว
โอ้ ออกบ่อยจังเลยอ่ะ
หนูว่าจิน
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้อยู่ที่ไหนเดี๋ยวดูให้
เชื่อหนูปะ
มันห่วงที่อ่ะ
เชื่อหนูปะว่ามันเป็นจินเว้ย
อ้าว
ปางมาแล้วปางมาแล้ว ปางตามปางมาอยู่
มาดิมาดิ มาเลย คิดว่าไม่กลัวเหรอกลัว
อ้าว
พูดทำไมเนี่ย
ฟันหัวหนู
โอ้ยปาง
อะไรอ่ะ
ไอ้ปังตายแล้วเหรอ
มันเป็นจิน
เมื่อกี้มันเป็นวิญญาณที่แบบไม่มีร่างอ่ะพี่กิตมาพี่กิต
จริงจะเป็น EMF
หาอะไรเหรอ
พี่กิตมาให้พวกเราได้ดูหน้ามันอย่างชัดเจนหน่อยดิ
ในห้องนั้นเลย Ghost Orb เห็น Ghost Orb ไม่ใช่ EMF Ghost Orb ครับ
จริงเหรอ
โอเค
หานตู ไอหานตู
แสดงว่ามันไอ้นี่แน่ๆเลยอ่ะ เวลาแบบมันล่า
ตรงส่วนไหน
ตรงกลางเลยพี่กิตดูดีๆแต่มันจะวื้อ
Ghost Orb
อุ้ยโอ้ยจริงด้วยจริงด้วยบึดมีบึดบาง
ขึ้นมาแบบบางๆ
รู้สึกว่าวิญญาณตัวนี้
ๆอ้าวมากางเขนพังนะครับ
ไม่รู้กลัวหรือเปล่าไม้กางเขนค่อยๆหายไปเรื่อยๆนะคะถ้าไม้กางเขนหายเนี่ยหมายความว่ามันจะออกล่าโดยที่เราไม่มีอะไรป้องกัน
โย
ใช่ครับ
ไม่มีอะไรมากั้น
โย
ถ้าอุณหภูมิต่ำเนี่ยมัน
ตลกอ่ะ
จะวิ่งเร็วขึ้นนะพี่กิตต้องระวังนะพี่ในห้องเนี้ยมันจะล่าเราเร็วมากมันจะวิ่งแบบพรึชเลยนะ
ใช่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 
โอ้ยพี่จะไปหนีไปไหนอะปางอยู่เนี่ย
<laughs>
Oh my god เฮ้ยมาแล้ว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 
มา
อยู่ไหนอยู่ไหน
พี่ออกมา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 
ไม่
อ๋ออ๋ออ๋อ
เรียบร้อย ไอ้ตัวมันใสๆอะ
เออตัวมันใส่เปียวเลย
เออ ยินดีต้อนรับ
พี่กิตโอไฮโอโกไซมัส
คือตัว
อิราชัย
เย้
เอ้ยสวัสดีครับดูเป็นไง
สวัสดีสวัสดีสวัสดีไป
สวัสดี
คือ
จอกลับบ้าน
ถ่ายอะไรเรากล้องหมด
จะบอกว่าพอเราเป็นวิญญาณแล้วเราเห็นวิญญาณช้านะเหมือนมันจะแค่ใสๆอ่ะไม่ได้มีอะไรมาก
ใช่ใช่มันไม่ได้เหมือนเดิม